สวัสดีจ้า มาค่ะ มากินส้มตำยั่วๆกันนะคะ รอบดึกจ้ะตำบักหุ่งแซ่บๆตำลาวค่ะเมื่อนี้เป็นตำบักหุ่งตำลาวจ้ะ มาค่ะ เริ่มเลยบุ้ง วันนี้ก็มีน้องบุ้งมากินด้วยนะคะ มีขมุด ข้าวปุ้น <laughs> ขนมจีนแบบ แบบทางละสิบบาทนะจ๊ะ แบบนี้ แล้วก็จะเอามาพันกับ ผักชี เออ ป่านกินแปะซะอร่อยได้นี่ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ผู้ร่วมผู้ร่วมกินด้วย อืม แซ่บ แต่ว่า เผ็ด อร่อยดี ใส่มือแล้วจ้ะ รสชาติเป็นไง ได้ไหม กลมกล่อม นัวไปทั้งเผ็ดจ้ะ อืม แซ่บ กุ้งดองเรา อืม มีแต่เครื่องหา เส้นมะละกอไม่เจอ เครื่องแน่นมาก อืม อร่อย แซ่บ ลืมบอก ตำเองจ้ะ อืม เผ็ดนัว เป็นแบบ ยังไงล่ะ แซ่บ อืม ชอบมากเลยผักชีไทย ห่อแล้วอร่อย อืม แคบหมู ขออนุญาตโรยแคบหมูนะคะ นี่ เผ็ด แก้เผ็ด อืม อร่อย เผ็ดไม่บ่วง เรียกว่าเฉยๆ อืม กรอบ อร่อย อืม อืม ตำบักหุ่งมื้อนี้แซ่บแซ่บจ้าเอาละจ้าพี่น้องจ้าจั่งใดมื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า จะไปกินต่ออยู่หลังกล้องจ้ากำลังแซ่บเลยจ้าแต่ว่าเวลามันจะยืดเยื้อเนาะจ้าจั่งใดมื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้าแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย